โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
สมาธินะลูกให้สมาธิเพื่อน
เอวีเอวีเอวี อ๋อโอเค
คือที่เราเดินฟ้าก็ต้อง ให้แกมานี่มา ฉันมีเรื่องจะเล่าให้แกฟังเว้ยคือแบบว่าฉันอะไปชอบคนคนหนึ่งแต่แบบ คงคงเป็นไปไม่ได้อะแต่ว่า แต่ว่าฉันก็มีความสุขอะแก
อืม
ทำยังไงดีวะ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เขามาเป็นของฉันนะเว้ยแต่แบบ เออแค่เห็นเขายิ้มฉันก็มีความสุขแล้วอะ
อืม
ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันจะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีเธอเท่านั้น
ตอนถามเขาว่าชอบใคร
ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร
อ้าวแล้วแกชอบใครอ่ะ
ฉันชอบเพื่อนคนหนึ่งเว้ย เพื่อนที่สนิทมาก แกก็เข้าใจปะวะว่าเราถ้าเราชอบเพื่อนเราก็บอกเขาไม่ได้ปะ
แต่เราว่าบางทีแกชอบแกก็บอกเลยนะ
แล้วถ้า เราต้องเสียเขาไปตลอดกาลหรอวะ
เอ้ยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดดิความรักนะเว้ยมันก็ต้องลงทุนไป ต้องกล้าต้องเสี่ยงอะไรจริง
แต่ฉันว่าฉันขอเก็บเขาไว้ในใจก็พอแล้วเว้ย เอาไว้ดูตอนที่ ดาวเยอะๆอย่างเงี้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเว้ย คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ
โอเค
ไงวะคะ
เพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไง
ได้คู่แล้วครับได้คู่แล้ว
ไอ้นี่ก็จิ้นไปทุก
เออไปเรื่อย
ตามร้อนตามร้อน
เออ
อ่าดีนะน้ำดี คราวนี้แบบน้ำแค่ต้องรู้ว่าแบบตอนที่เรารู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเนี้ยมันสามารถบอกได้ใช่ป่ะแต่แบบตอนที่เล่นกับคนดูอะน้ำต้องดูว่าเอ้ยแล้วน้ำจะเล่นอะไรกับคนดูได้บ้างอะไรเงี้ยจะพูดอะไรกับเขาให้เขาแบบ อยู่ข้างเราให้เขาแบบช่วยเราตัดสินใจดีไหมว่าแบบ บอกดีหรือไม่บอกดีอะไรเงี้ยเนี่ยฉันรู้สึกเยอะขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยแต่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยดีเลยลูกเห็นหน้าคนคนนั้นให้ชัดอะไรเงี้ยมันก็เป็น character หนูดี เออดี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 ค่ะ
โอ้ยเอาเว้ยปูแพ้แล้วเว้ย
ข้างนอกเข้ามาได้แล้วนะคะ